แอ๊คโค่ XO หน่อย XO หน่อย XO หน่อยดิเมื่อกี้ยัง XO อยู่เลยอะ โอ้ XO แล้ว <laughs> เออสั่งได้สิลูกฮะแล้วเมื่อกี้ XO ให้อีแม่สองทีเหรอฮะ ฮะ XO XO โอ้ยเสียงก็น้อยตัวก็น้อยใช่ไหม ไงโอ้ยโอ้ยนะ เล่นกันไหนดิ ไหน นิโคทำอะไรโคอยู่บ้านฮะ นิโค XO ให้อีแม่ด้วยดูสิโอ้โห โอ้โห แหมอยู่เป็น หอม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  อืม เล่นนะอืม อ๋อ เออล่วงแล้วอ่ะ อัญเชิญเธอลงไปอืม ไปละ เนี่ยย่าน่ะกวาดแล้วกวาดอีกอืม อืม ไปไหนอะโคหืม แอคโค อืม โอ้ เศษหญ้าเต็มไปหมดเลยล่ะหืม เดี๋ยวค่อยกวาดทีเดียว มาโคมานี่มาโคมาเร็ว โค มานี่ก่อนเร็ว มา XO ก่อนเร็วเร็วเรียกก็มาด้วยเร็วๆอีแม่เรียกต้องมาโอ้โห เห็นไหมเก่งนี่หว่า เริ่มเก่งแล้วนี่หว่าฮะ เป็นเด็กดีป่ะ เป็นเด็กดีป่ะฮะ ไหนดูพุงดิพุงหมูหันหน่อยโอ้นี่เป็นหมูหันนะเป็นหมูหันนะพี่ฮังนี่เนี่ยหมูหันหมูหันเนี่ย อืมนี่ แลดูขนจะยาวขึ้นยังไม่อาบน้ำเลย ใช่ไหม อ๋อเกาให้เหรอ อ่า โอเคยัง แม่ก็เมื่อยแล้วนะ อืม อืม เดินตัวโตขึ้นตัวโตขึ้น ไม่ได้โตขึ้นหรอกตัวเท่านี้แหละแต่ว่าอ้วนขึ้นนิดหน่อย เนาะ นอนดิดูพุงดิ อ๋อ <laughs> อืม ขนก็จะมี เป็นหย่อมหย่อมแหว่งๆบ้างอืมอืม เล็บก็ยาวเหลือเกินตัดเร็ว เร็วเอ้ยเขาเรียกอะไรเล็บยาวเร็วอืม สวัสดีครับผมชื่อแอคโคครับหืม ผมชื่อน้องแอคโคครับน่ะฮะ ฮะ ไป เล่นไปไป อืม เล่นเลยมีหญ้านะเศษหญ้าเต็มเลยเนี่ย ไปไปเล่นไป free time เชิญ เชิญ